Ultrasound Guided Injection นะความแม่นยำสูงมากเนาะเนื่องจากตอนที่เราทำเนี่ยเราสามารถเห็นภาพอย่างชัดเจนนะคะ คิดว่าในอีก 10 ปีข้างหน้า น่าจะเป็นประโยชน์มาก ๆ ต่อประเทศนี้ ชาวต่างประเทศบางคนนะบินมารักษาที่ไทยเลยนะหมอที่ไทยอ่ะค่อนข้างจะเก่งในความคิดเราแล้ว แต่ว่าเรายังขาดในส่วนของเทคโนโลยีเนาะถ้าเกิดว่า ในประเทศของเรามีเทคโนโลยีแบบเขาอะเราก็สามารถช่วยคนไข้ได้มากขึ้น สวัสดีค่ะ หมอดรีมนะคะค่ะ ชื่อจริงแพทย์หญิงศิรดาอุดมภักดีพงศ์ค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็นแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะ สำหรับคำว่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูในมุมของเราเนาะคือบางคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักว่าคุณหมอแผนกนี้ทำหน้าที่อะไรเนาะคำว่าฟื้นฟูอ่ะก็มีหลายแง่มุมนะคะ ทั้งด้านร่างกายก็คือเราดูแลเขาทั้งด้านกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นกลุ่มอาการทางโรคสมองเนาะเช่นผู้ป่วยโรคสมองที่เราเจอค่อนข้างบ่อยนะคะหลอดเลือดสมอง หรือจะเป็นทั้งรวมไปถึงด้านจิตใจด้วย ก็คือดูแลด้านองค์รวมเลยเราสามารถพูดคุยกับเขาถึงอาการที่เขาเจ็บป่วยทางใจได้ด้วยค่ะ การจะเป็นหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูที่ดีในความคิดเราคือต้องฟื้นฟูทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจ คือเป็นหมอที่รับฟังคนไข้อะรู้สึกว่าสมัยที่เราเป็นนักศึกษาแพทย์เนาะเราก็มีการวนในหลาย ๆ วอร์ดใช่ไหมคะเราก็พอมาถึงวอร์ดเวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราเห็นอาจารย์ที่เขาทำรักษาเกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้อและกระดูก ซึ่งบอกเลยว่ากลุ่มอาการปวดเนี่ยค่ะจะเป็นกลุ่มอาการที่เจอค่อนข้างบ่อยเลย เพราะว่าเดี๋ยวก็เจอคนปวดไหล่ปวดเข่าปวดนู่นปวดนี่ซึ่งมันอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนาะแล้วพอเราเห็นเทคนิคที่อาจารย์เขารักษาอะไรแบบเนี้ยเราเห็นว่ามันเป็นการฝังเข็มแบบตะวันตกนะคะ หรือว่า dry needling เนาะซึ่งก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนที่เราจะวนวอร์ดเนี้ยเราไม่เคยเห็นวิธีการนี้ที่ไหนเลย เราเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์สำหรับเราตอนนั้นว่าการที่เอาเข็มเล็กๆ ไปแทงบริเวณจุดที่คนไข้ปวดนิดเดียวอะไรเงี้ยใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที แล้วหลังจากนั้นอาการคนไข้ดีขึ้นมาก เราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบในการรักษาแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะดิมก็สนใจในด้านของ Ultrasound Guided Injection นะคะ หรือว่าการฉีดยาเช่นฉีดสารต่างๆ แล้วก็ใช้เครื่องอัลตราซาวด์เป็นตัวนำนะคะ ซึ่งประโยชน์ของการใช้เครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยก็คือมันจะ มีความแม่นยำสูงมากเนาะเนื่องจากตอนที่เราทำเนี่ยเราสามารถเห็นภาพอย่างชัดเจนนะคะ ก็คือเห็นทั้งเข็มตอนที่เราเข้า เห็นมุมที่ดี แล้วก็เห็น structure ค่อนข้างชัดมากนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นข้อดีของการใช้อัลตราซาวด์เนาะถามว่าตอนนี้สนใจในด้านไหนเนาะก็คือสนใจในแง่ของ Sport Medicine หรือว่าการดูแลพวกกลุ่มเวชศาสตร์ฟื้นฟูทางนักกีฬาค่ะ นักกีฬาเนี่ยเขาจะมีความเครียดในแง่ของการทำงานของเขาเพราะเขาอะอยากจะกลับมาฟื้นฟูตัวเองให้ไวเพราะว่าเดี๋ยว performance เขาจะตกเนาะเราก็จะต้องค่อยๆรักษาเขาอย่างใจเย็นนิดนึงว่าปกติแล้วมันจะต้องแบ่งเป็น 3 ระยะเนาะระยะที่มันเพิ่งมาเป็น acute phase sub acute phase แล้วก็ต่อมาเป็นระยะ Chronic หรือว่า return to sport ให้เขาเนาะซึ่งในแง่ของเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะ การดูแลรักษานักกีฬาเนี่ยเนาะคือถ้าเราเริ่มตั้งแต่ระยะแรกอะเรามีเครื่องอัลตราซาวน์เนาะเราสามารถที่จะเอาเครื่องอัลตราซาวน์ดูในระยะแรกได้เลยเนาะว่าแบบเส้นเอ็นเขาเป็นยังไง มีความบวมอักเสบมีน้ำหรือยังไงไหมได้ตั้งแต่ตอนแรกเลยว่ามัน tear หรือมี injury แค่ไหนเราจะได้รีบส่งต่อการรักษาอย่างรวดเร็วต่อไปนะคะ ทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะ ก็ทำให้นักกีฬาก็คือหายเร็วขึ้น เนื่องจากเรามีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างพร้อม แล้วก็ high เทคโนโลยีมากๆนะคะ ก็ทำให้เขาสามารถกลับมาเล่นกีฬาได้อย่างที่เขาตั้งใจไว้ค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นสนใจในแง่ของอาการเสื่อมของข้อต่างๆ ในผู้สูงอายุค่ะ เช่นพวกเข่าเสื่อมหรือบางทีไหล่เสื่อมค่ะ หรือกระดูกหลังเสื่อมที่เราพบค่อนข้างบ่อยค่ะ คือเรารู้สึกว่าศาสตร์เนี้ยมันเป็นสิ่งใหม่ในประเทศไทยเนาะ คือต้องย้อนกลับไปว่าตอนสมัยเป็น เรียนแพทย์เฉพาะทางค่ะ มีโอกาสได้ไปศึกษาดูงานที่นิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็เจออาจารย์ฝรั่งเนาะที่เขาเป็น preceptor เรา แล้วเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน sport medicine ด้านนี้เหมือนกัน แล้วเราก็เห็นเขาทำ ซึ่งในประเทศไทยอ่ะมันจะยังไม่ค่อยมีคนทำการฉีดยาด้วยอัลตราซาวด์นำสักเท่าไหร่นัก แล้วพอเราไปเห็นเขาทำได้ค่อนข้างดี เราก็รู้สึกเหมือนมีเขาเป็น inspiration นะว่าแบบว่ามันเป็นประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มอาการ rotator cuff syndrome นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกของเส้นเอ็นบาดเจ็บเนาะ เช่นอันที่เจอบ่อยเลยก็คือพวกกลุ่ม supraspinatus tendon นะคะ ถ้าเกิดว่ามีเส้นเอ็นบางเส้นที่มันขาดบางส่วน หรือว่าขาดเกือบหมดอะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถที่จะเอาเครื่องอัลตราซาวด์ดู แล้วก็สามารถที่จะฉีดสารบางอย่างเข้าไป เช่นอาจจะเป็นกลุ่มพวก PRP หรือว่าเอาเลือดไปปั่นเพื่อ ซ่อมแซมเส้นเอ็นได้ ซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องพึ่งเครื่องอัลตราซาวด์เท่านั้น เพราะว่าเราจะเห็นเป็น structure ของเส้นเอ็นที่มันชัดว่าเราจะต้องฉีดตรงบริเวณรูตรงไหนอะไรเงี้ย ก็คือจะเป็นการรักษาที่มีประโยชน์มากๆสำหรับคนไข้กลุ่มที่เส้นเอ็นขาดแล้วไม่อยากผ่าตัดค่ะค่ะก็อีกเคสหนึ่งนะคะ กรณีว่าคนไข้เข่าเสื่อมระยะท้ายๆนะคะเราก็จะมีการฉีดน้ำหล่อเลี้ยงเข่าเทียมเข้าไปนะคะ ในข้อเข่าเนาะสำหรับคนไข้ที่ยังไม่อยากที่จะทำการผ่าตัดนะคะ อันนี้เราก็ ช่วยเขาในแง่ของการเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงเข่าเนาะทำให้เขาสามารถเดินได้ดีขึ้นลดปวด แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคนไข้ที่รักษาโดยวิธีการที่ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ โดยที่การรักษาทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ยสามารถทำได้นะคะ เรารู้สึกว่าการที่ยุคสมัยนี้เนาะเทคโนโลยีก็เข้ามามีบทบาทในชีวิตเราค่อนข้างเยอะมาก รวมถึง AI หรืออะไรอย่างเงี้ยคิดว่าในอีก 10 ปีข้างหน้า น่าจะเป็นประโยชน์มาก ๆ ต่อประเทศนี้ หมอที่ไทยคือบางคนชาวต่างประเทศบางคนอ่ะบินมารักษาที่ไทยเลยนะ หมอที่ไทยอ่ะค่อนข้างจะเก่งในความคิดเราแล้ว แต่ว่าเรายังขาดในส่วนของเทคโนโลยีเนาะถ้าเกิดว่า ในประเทศของเรามีเทคโนโลยีแบบเขาอะเราก็สามารถช่วยคนไข้ได้มากขึ้น ตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่ Aging Society หรือว่าสังคมผู้สูงอายุนะคะ ก็คิดว่าในบทบาทของเวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ยก็เข้ามามีความสำคัญเนาะเนื่องจากคนหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ ก็คือหันมาออกกำลังกาย ซึ่งบางคนอ่ะบางทีเขาจะมีอาการบาดเจ็บมากขึ้นเนาะเราก็จะมาช่วยดูแลในส่วนของตรงนั้นนะคะในฐานะแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะ เราก็จะช่วยกันสามารถวางแผน การฟื้นฟูของคนไข้ได้เนาะเราก็ไม่ได้ทำคนเดียวนะเรามีการเป็นทีมเนาะเราอาจจะให้นักกายภาพบำบัดหรือว่านักกิจกรรมบำบัดช่วยด้วยนะคะก็อยากให้คนไข้ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะเพราะว่าตอนนี้ ยุคแบบว่า AI เยอะเนาะเล่นมือถือเยอะบางทีมันจะก้มหน้าเยอะใช่ไหมบางทีเราก็จะปวดข้อปวดบ่าเจอพวกออฟฟิศซินโดรมเยอะมากนะคะก็อยากให้ทุกคนหมั่นกันออกกำลังยืดกล้ามเนื้อเนาะแต่ถ้าเกิดรักษาไม่หายยังไงก็มาสามารถมาพบหมอได้ตลอดเลยนะคะ